ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องทำง่ายให้ยากครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยน เบ้ามือเปิดนะครับ ฮีโน่ เอฟซี ซุปเปอร์เสี่ยนะครับ ครับ อันนี้เบ้าใหม่ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อันนี้เบ้าเก่านะครับ มือเปิดเก่านะหักตรงนี้นะครับ ของเก่าโอเคครับ ทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เอา อันนี้ออกก่อนเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รางกระจกครับ เอารางกระจกออกก่อน หนึ่ง เอารางกระจกออกครับ โดยการเอาน็อตตัวนี้ออก เห็นไหม เอาน็อตตัวนี้ออก อันนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายเก็บไว้ดูด้วยนะครับ เผื่อลืมครับ ล่วงไปแล้วครับ รางกระจก ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใส่ผิด เพราะว่ามันมีรูน็อตรูเดียวนะครับ ออกมาแล้วครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะ อย่างนี้นะครับ เนี่ย รูน็อตอยู่อย่างนี้ เข้าแบบนี้นะครับ ก็ดูนะครับว่ามันด้านบนนะครับ สอดเข้า ด้านบนนะครับ สอดเข้า กับร่องด้านบนนะครับ ข้างใน นะครับ มันจะมีร่องตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆครับ มันจะมีรอยสนิมอยู่นะครับ นะที่เราทาบเข้าไปเนี่ย อันเนี้ย มันจะทาบเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ในร่องด้านบนนี้นะครับ เอาไปฉายส่องดูได้นะครับ ด้านใน รางกระจกออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ มาคลายตัวนี้นะครับ คือ เมื่อกี้ผมออก เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ออก ตัวนี้คลายหลวมๆนะครับ ไม่ได้เอาออก เพื่อให้มันห้อยครับ เพื่อที่จะให้มันชุดกรตัวนี้นะครับ สวิงหลบได้อย่างนี้นี่นะครับ แค่นี้พอนะครับ หรือว่าใครจะถอดออกเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกครับ ของผม เหลือไว้ตัวหนึ่งครับ เหลือไว้ตัวหนึ่งแล้วตัวนี้สองตัวเอาออกเลยนะครับ นี่คลายรวมครับ เพื่อให้กรมันโยกได้ครับ เพื่อที่จะหลบเขี้ยวนะครับ หลบเขี้ยวของตัวนี้ครับ หลบเขี้ยวตัวนี้เนาะ มันจะได้โยกหลบได้ จากนั้นก็จะเห็น กรออกไปแล้วใช่ไหมครับ ไอ้แหบราง กระจกออกไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็อันดับสองก็ มาคลายตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับสามก็เราจะเห็นน็อตตัวนี้ครับ เบอร์ 10นะครับ นี่ครับ ที่ผมชี้ปลายไขควงนี่ครับ จะมีเบอร์ 10สองตัวนะครับ นี่ครับ นะ เราก็เอาตัวน็อตตัวนี้ออกนะครับ เอาออกเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆนะครับ ขยับตรงนี้ด้วยนะครับชุดกรเนี่ย ชุดกรตัวก้อนๆนะครับขยับซ้ายขยับขวานะครับเพื่อที่จะ หลบเขี้ยวนี้นะครับ เนี่ยเขี้ยวเนี้ยเนี่ย พอเขี้ยวนี้ มันไปเกาะอยู่กับชุดขากลไกดึงเปิดนะครับ จำเป็นต้องขยับก้อนนะครับ ก้อน ตัวนี้ครับก้อนกลไกนะครับขยับซ้ายขยับขวาเพื่อหลบเขี้ยวตัวนี้นะครับ เราก็ขยับช่วยนะครับ เบอร์10ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ค่อยๆขยับเบ้าตัวนี้ออก หาเหลี่ยมมาออกนะครับ ก็คือมันออกได้แหละแต่ต้องขยับขยับขยับโยกโยกนิดนึงครับก็ออกแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับพอเวลาใส่เราก็ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับขยับขยับขยับ เข้านะครับแล้วก็มาขยับก้อนตัวนี้ด้วยนะครับเหมือนย้อนวิธีการถอดนะครับไอ้ก้อนตัวนี้ครับ ก้อนกลไกเนี่ย นี่ครับก้อนใหญ่ๆเนี่ย เพื่อที่จะให้เขี้ยวนะครับ มันเข้าได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอแชร์ประสบการณ์ การเปลี่ยนเบ้ามือเปิดนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเองนะครับ รถผม ซื้อมือสองมาครับก็ไม่รู้ว่าเคยไปเปลี่ยนยังไงนะครับเพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนบอกเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ มาสร้าง หรือว่ามาหลอกลวงอะไรนะครับไม่เคยคือไม่เคยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งซื้อรถมือสองมา นี่เปลี่ยนเองนะครับก็มั่วๆดูครับแล้วก็ มาจับจุดนะครับว่าต้องถอดอะไรบ้างนะครับ1 2 3โอเคครับผมก็จะแชร์ประสบการณ์ในการ เปลี่ยน ประตูมือเปิดนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมใครมีคอมเมนต์ไอเดียหรือว่าความคิดหรือว่าข้อเสนออะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ